พาทุกคนมากินข้าวต้มหมูหรือว่า돼지국밥อาหารเกาหลีเด้อจ้า ซดน้ำฮ้อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศมากินร้านข้างนอกเด้อจ้า ร้านนี้นำเสนอไปหลายรอบแล้วจ้า เปิด 24 ชั่วโมง หิวเมื่อใดก็แวะมา ฟีลแบบว่ามื้อนี้บ่อยากเฮ็ดอาหารเด้อจ้า ก็เลยมาหากินตามร้านข้างนอกกันจ้า ร้านนี้บ่ได้มีแต่เมนูข้าวต้มอย่างเดียวเด้อจ้า มีเมนูหลากหลายให้เลือกมากมายจ้า บ่ว่าจะเป็นข้าวต้มหมู ข้าวต้มเนื้อ ที่ทุกคนเห็นกินอยู่นี่ก็คือหัวกิมจิ หัวบูดองเด้อจ้า แซ่บๆ กรอบๆ ตอนแรกว่าจะนอนแล้ว แต่ว่าอาการของท้องมันหิวจ้า ก็เลยบ่ยอมนอน ก็เลยต้องมาหากินข้าวต้มรอบดึกกันจ้า เข้ามาในร้านบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าลูกค้าแน่นร้านมากๆ ร้านนี้เป็นร้านประจำแถวบ้านจ้า ถ้ามาช่วง 4-5 ทุ่มบ่ต้องห่วง แทบจะบ่มีโต๊ะนั่งกันเลยจ้า คงจะคล้ายๆ บ้านเฮาแหละเนาะจ้า เวลาไปหากินข้าวต้มรอบดึกลูกค้าแน่นๆ เวลาช่วงกลางคืนเที่ยงคืน ในคลิปนี้บ่ได้เอาเสียงบรรยากาศสดๆ มาให้เด้อจ้า เพราะว่าอยู่ในร้านเปิดเพลงเสียงดังมาก แล้วก็คนเยอะแยะมากมายเลยจ้า อันที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือซุนเดกุกปับ ก็คือไส้กรอกเลือดหมูเด้อจ้า ของคนเกาหลีเพิ่นมักกินกันจ้า มื้อนี้สั่งข้าวต้มไปสองอย่าง และในที่สุดข้าวต้มก็มาเสิร์ฟแล้ว เครื่องปรุงอยู่ในร้านนี้บ่มีหยังเด้อจ้า จะมีกุ้งดองแบบนี้จ้า รสชาติจะออกเค็มๆ เฮาสามารถปรุงลงไป ถ้าเกิดว่าบ่พอเฮาก็สามารถเติมเกลือลงไปได้อีกจ้า จริงๆ ปกติจะเติมแค่กุ้งดองลงไป แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่ามันจืดเกินไป ก็เลยเติมเกลือลงไปอีกนิดนึงจ้า เครื่องปรุงในการกินข้าวต้มมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมาย มีกุ้ง มีเกลือ พริกถอก พริกไทย แล้วก็มีกุ้งดอง น้ำซุปก็อยากให้ทุกคนซิมเบิ่งก่อนจ้า ถ้าเกิดว่ารสชาติใช้ได้ก็บ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มเลยจ้า คือแบบข้าวต้มบ้านเฮาจ้า นี่จ้า ตักข้าวลงไปแบบนี้เลยจ้า ละลายลงไปแล้วก็กินซดฮ้อนๆ อากาศในค่ำคืนนี้มีทั้งฝนทั้งหิมะตกลงมาโปรยปราย อากาศหนาวๆ ลมๆ จ้า เหมาะมากกับการมานั่งกินข้าวต้มซดฮ้อนๆ แบบนี้ว่าบ่จ้าทุกคน เครื่องเคียงและพันชั่นที่กินกับข้าวต้มก็บ่ได้มีหยังมากมายเด้อจ้า มีกิมจงกิมจิ แล้วก็มีพริกสดเอาไว้จิ้มกับซัมจั๋งกินคู่กันแค่นี้เองจ้า พริกสดที่ทุกคนเห็นอยู่นี่รสชาติค่อนข้างเผ็ดอยู่เด้อจ้า บ่ได้เป็นพริกหวานเด้อจ้า เผ็ดมาก มาจิ้มกับซัมจั๋งเค็มๆ นัวๆ กินกับข้าวต้มเข้ากันขนาดจ้า ร้านอาหารเกาหลีทั่วไปจะมีเครื่องเคียงพันชั่นให้ตักฟรีแบบนี้เลยจ้า ถ้าเฮากินเบิดแล้วเฮาก็มาตักเพิ่มเอาใหม่ได้เลยจ้า มา จะพาทุกคนไปเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่ มีกิมจงกิมจิ มีพงมีพริก กิมจิก็มีทั้งเป็นหัวบูและแบบผักกาดเด้อจ้า แต่ว่ามักกินหัวบูมากกว่า รู้สึกว่ามันกรอบเข้ากันมากกว่าจ้า ยามใดก็มากินแต่กิมจิหัวบูของเขานี่จ้า สองรอบสามรอบ กินหลายๆ ก็ตักมาหลายๆ เลยจ้า จะได้บ่ต้องเดินสองสามรอบจ้า ตักมาทีเดียวหลายๆ เลยจุกๆ เครื่องเคียงพันชั่นในการกินข้าวต้มก็มีแค่นี้แหละจ้า นี่มีกระถอกกระเทียม กิมจงกิมจิ แล้วก็มีพริกซงพริกสด ซัมจงซัมจั๋ง เฮามักแบบใดก็ตักมาเลยจ้า ต้นหอมอันนี้แม่นผักกุ้ยช่ายบ่จ้าทุกคน จำชื่อบ่ได้คือกันจ้า ผักอันนี้มักกินหอมๆ เมนูข้าวต้มเกาหลีรสชาติเป็นจั่งใดเนาะ บางคนอาจจะบ่เคยกิน อาจจะบ่รู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดก็ได้จ้า รสชาติของน้ำซุปจะคล้ายๆ ข้าวต้มกุ้งข้าวต้มหมูบ้านเฮาเลยจ้า ถ้าให้เปรียบเทียบความอร่อยรสชาติข้าวต้มบ้านเฮาจะเข้มข้นมากกว่าเด้อจ้า ว่านั่นแหละจ้า บ้านเฮามันจะมีเครื่องปรุงให้ปรุงมากมาย ทั้งบ่ว่าจะเป็นน้ำปงน้ำปลา พริกปอกพริกป่น ซีองซีอิ๊ว แต่ข้าวต้มเกาหลีบ่ได้มีเครื่องปรุงให้ปรุงมากมายจ้ะ นอกจากเกลือแล้วก็กุ้งดอง แต่ว่ากินไปกินมาก็แซ่บคือเก่านั่นแหละจ้ะ เพราะว่ารสชาติฟีลข้าวต้มบ้านเฮาคือกันเลยจ้า ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ ที่ทำให้รสชาติกลมกล่อมก็คือการกินกับหัวบูกิมจิจ้า ส่วนมากหลายๆ คนอาจจะเคยกินเมนูนี้แล้วจ้ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ธรรมดามากเลยจ้า เวลาที่อากาศหนาวๆ หรือว่าหิมะตก หรือว่าฝนตก เวลาเฮาได้มากินอาหารร้อนๆ แบบนี้มันซดคล่องคอขนาดเนาะจ้า คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านกันเด้อจ้าทุกคน ช่วงนี้อากาศเกาหลีเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วจ้า อากาศอบอุ่นขึ้นแล้วก็มีฝนตกตลอดเลยจ้า ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เช่นเดิมจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าทุกๆ คน 안녕하세요.